เลี้ยงงัวยามมื้อเช้าครับ สวัสดีครับ ดูกันชมกันนะครับ เลี้ยงโคตอนเช้าๆ นะครับ มันมุดแบบหน้าตาเฉยเลยตัวนี้ เบิ่งกันครับ เฮ้ย อีห่ามึงเอ้ย กันชมกันนะครับ คลอดใหม่นะครับ ประมาณ 3 อาทิตย์เนี่ย คลอดใหม่ คลอดใหม่ ชมท้องทุ่งนำครับ ท้องทุ่งนะครับ ดูกันนะครับ ไฮ่นาครับ แต่ละไฮ่แต่ละแปลงครับ ดูกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ แต่วันนี้วันอาทิตย์ครับ มีเสียนิดๆ หน่อยๆ นะครับ แต่มันยังขึ้นหมดก็เต็มหมดเลย แต่ละแปลงไม่คือกันนะครับ อันนี้มีนิดหน่อยๆ นะครับ แต่นี่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ แปลงนี้สมบูรณ์แบบครับ พอดีเลย ไม่ห่าง ไม่ถี่ ตัวอย่างถี่ๆ นะครับ ฝั่งนู้นป่าช้านะครับ ป่าช้าเขา ป่าช้าครับ บ้านตำแยครับ แยหนองแวง ดอกกระเจียว หนองใบเตย โคกเพ็ก ตำบลหนองไข่ แต่ละแปลงจะมีเสียหายนิดๆ ฝั่งนี้สมบูรณ์แบบครับ ชมงัวต่อครับ งัวกินหญ้า แล้วมันเย็นทำไมเนี่ย สวัสดีครับ